สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน สวัสดี ลูกค้าทางช่อง Facebook Fanpage นะครับขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดด้วยนะครับวันนี้ทางคุณแหม่มนะครับแล้วก็ช่องขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับมีโอกาสนะครับมาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับในการโอน ที่ดินนะครับ1แปลงนะครับเนื้อที่13ไร่23ตารางวานะครับตำบลบ้านวังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ทำเลดีนะครับใกล้ตัวอำเภอโนนไทยมากๆนะครับผมก็อยู่ในทำเลที่ดีขายราคาถูกนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับที่ให้เราดูแลนะครับ จนถึงวันขายนะครับวันนี้เลยนะครับผมวันโอนกรรมสิทธิ์นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลานะครับในการ รอเจ้าหน้าที่นะครับในการ เรียกในการโอนกรรมสิทธิ์นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักงานที่ดินนะครับอำเภอโนนไทยนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็เนื้อที่กว้างนะครับติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับ กว้างขวางนะครับก็เป็นที่ไร่ บวกที่นานะครับสามารถทำการเกษตรในรูปแบบต่างๆได้มากมายนะครับตอนนี้ถนนคอนกรีตก็มาถึงหน้าเกือบถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับผมก็อีกนิดเดียวนะครับผม ที่ทำเลดีๆแบบนี้นะครับราคาถูกแบบนี้นะครับหากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับที่ประมาณนี้ก็โทรสอบถามเราได้นะครับที่เบอร์ 063-841-2188 นะครับหรือแอดไลน์ดี เราได้นะครับที่เบอร์ 063-841-2188 นะครับ ก็วันนี้นะครับทางช่องขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับมีโอกาสนะครับมาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ1แปลงครับเนื้อที่13ไร่23ตารางวานะครับตำบลบ้านวังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงต่างๆใน จังหวัดนครราชสีมานะครับก็โทรสอบถามเรามาได้ตลอดเวลานะครับที่เบอร์ 063-841-2188 นะครับผมก็โทรมาสอบถามเราได้นะครับเรามีช่องทางหนึ่งให้ทางลูกค้าทุกท่านนะครับติดตามนะครับเป็นช่องทาง YouTube นะครับที่ช่อง NW Real Estate 78 นะครับ ฝากลูกค้ากดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับกดติดตามให้เราด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube ของเรานะครับก็จะถ่ายทำนะครับตั้งแต่ถนนหลักๆนะครับจากตัว จังหวัดตัวอำเภอนะครับจนถึงแปลงที่ดินนะครับผ่านสถานที่ต่างๆสำคัญนะครับโดยละเอียดนะครับ ฝากลูกค้านะครับติดตามนะครับ Facebook ของเราด้วยนะครับที่ช่อง NW Real Estate 78 นะครับสำหรับช่องทางนี้นะครับที่ช่องทางขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดเป็น Facebook แฟนเพจที่เรารวบรวมนะครับข้อมูลที่ดินแปลงต่างๆของเรานะครับจาก ลูกค้าผู้ขายนะครับโดยละเอียดนะครับตั้งแต่ข้อมูลรูปภาพนะครับพิกัดแปลงที่ดินนะครับลูกค้าสามารถเลือกดูเลือกชมได้นะครับหากสนใจที่ สงสัยที่ดินข้อมูลที่ดินแปลงต่างๆแปลงไหนก็แอดไลน์มาสอบถามเราได้ตลอดเวลานะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับคุณแหม่มนะครับกำลังพูดคุยกับลูกค้าอยู่ก็เดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่เรียกก่อนนะครับเราก็จะ ไปทำธุรกรรมนะครับรับโฉนดกันนะครับผมที่ช่อง2ตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่เรียกก่อนนะครับผม ขอบคุณลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับที่สอบถาม ข้อมูลที่ดินมานะครับสำหรับช่วงนี้นะครับหากว่าคุณแหม่มยังไม่ตอบมาทางลูกค้าต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับเนื่องจากติดภารกิจนะครับคุณแหม่มติดภารกิจโอนที่ดินนะครับให้ลูกค้านะครับ1แปลงนะครับที่ อำเภอโนนไทยนะครับเนื้อที่13ไร่23ตารางวานะครับตรง สำนักงานที่ดินนะครับ อำเภอโนนไทยของเรานะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามนะครับรับชมนะครับช่องทางเรามาตลอดและให้การสนับสนุนเรามาตลอดนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ หากลูกค้าท่านใดต้องการที่ดินแปลงสวยๆราคาถูกๆก็โทรสอบถามเรามาได้นะครับที่เบอร์ 063-841-2188 นะครับหรือแอดไลน์ดี 063-841-2188 เรามาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ